สวัสดีครับสมาชิกสำนักงานไก่ชนทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับของไก่ลาวนะครับมาให้2คู่กันนะครับผมคู่แรกนะครับผมก็จะเป็นคู่ของนายฮ้อยบ้านห้อมนะครับพบกับหนุ่มสองเมืองนะครับผมทางนายฮ้อยบ้านห้อมนะครับผมก็ไก่ชื่อเจ้าสีหมอกนะครับเป็นไก่พม่าล่อกลับมาตีนะครับหันกลับมาโยกหลอกจิ้มตีนะครับตีแผลวงแดงนะครับเป็นไก่ใหม่นะครับยังไม่เคยชนะไก่ที่ไหนมาเลยนะครับแล้วก็เตะนวม2เที่ยวในค่ายนะครับแล้วก็นำไปออกชนบอลป่านะครับก็เสมอ3ยกมามีไฟต์1ไฟต์ที่บ้านห้อมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็นำมาติดมัดจำเลยนะครับแข้งดีนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยตีตัวใหญ่ไปหน่อยนะครับเจอค่ายใหญ่นะครับค่ายสีตะทองนะครับรอบนี้นะครับถ้าผ่านได้อนาคตไก่แน่นอนนะครับส่วนหนุ่มสองเมืองนะครับผมไก่ชื่อเจ้าสาลอนะครับผมเป็นไก่พม่าเดินจิ้มตีนะครับผมไล่ตุ้มหน้าคางนะครับหัวตามมากดหน้าหงอนได้นะครับแทงลึกนะครับแผลกระเดือกรัดหูรัดตานะครับค่าไก่ดีมากนะครับทีมงานเห็นชนะมา1ไฟต์นะครับที่สนามท่าน้ำนะครับตีคางคู่ต่อสู้หักหมดเลยนะครับหัวต่ำลงมาแล้วแทงตาได้นะครับ1ข้างนะครับทีมงานหนุ่มสองเมืองไม่ปล่อยให้หลุดมือครับนำเข้ามานะครับด้วยค่าตัว 10,000 บาทนะครับสไตล์นะครับมันก็เป็นไก่บ้าตีนะครับขยันเดินทำนะครับแต่ละแข้งเนี่ยได้ลุ้นตามกันแน่นอนจากภาพรวมนะครับไก่คู่นี้นะครับผมก็ ทางหนุ่มสองเมืองนะครับน่าสนใจนะครับได้ยินข้อมูลมาแล้วเนี่ยอยากเห็นแข้งเลยนะครับก็เขาบอกเป็นไก่บ้าตีนะครับน่าจะบู๊สะใจดีนะครับแต่ทางนายฮ้อยนะครับก็เป็นพม่าล่อนะครับเอาตัวล่อเก่งมีเหลี่ยมอาจจะหลอกตีได้ก่อนนะครับก็ได้ไม่แน่เหมือนกันแต่ถ้าแบบพอกระเทินนะครับเสร็จหนุ่มสองเมืองแน่นอนนะครับมาต่ออีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างติงลี่ฟาร์มนะครับพบกับสอสินชัยนะครับผมทางติงลี่ฟาร์มนะครับไก่ชื่อเจ้าเซียนเมฆนะครับผมเป็นไก่พม่าล่อสั้นสลับยาวนะครับหันกลับมาโยกขยับตีนะครับมีโยนแข้งหน้านะครับหน้างอนได้หน้าคางได้นะครับตีแผลเปิดแผลไวมากนะครับผมเคยเตะไก่นวมนะครับยกเดียวแข้งอาบเลือดเลยนะครับเลี้ยงออกไปชนบอลป่าที่สนามท่าน้ำนะครับชนะยก3มานะครับแล้วก็นำมาชนที่ป่ากล้วยนะครับแต่ก็ของเต้บ้านสวนนะครับผมชนะอันกว่านะครับเซเต้ของมาติดมาจำนะครับกับคู่ปรับแล้วก็จะค้ำเดิมพันให้นะครับน่าสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้นะฮะส่วนทางสอสินชัยนะครับผมไก่ชื่อเจ้าเยียนำชัยนะครับเป็นไก่พม่ายืนชนนะครับยืนถอดหลุดลอดหลุดเลาะข้างนะครับผมตีแผลคอไล่ขึ้นกระเดือกนะครับตีแผลก้มไม่ลงนะครับเป็นไก่นำเข้าจาก เฉลิมชัยนะครับ เป็นคู่ปรับของเต้บ้านสวนนะครับผมประวัตินะครับก็ชนะมา1ไฟต์นะครับที่สนามเพชรบัญชานะครับผมนำมาเตะเช็คกับเพื่อนนะครับผมที่ค่ายอีก1เที่ยวนะครับยกเดียวอยู่ไม่ได้นะครับเห็นว่าเสียเต้เนี่ยค้ำไก่ของติงลี่นะครับเลยปรึกษาเฉลิมชัยแล้วก็จับมาใส่ทันทีเลยนะครับ คู่นี้นะครับผมก็ตามข้อมูลทางสสินชัยนะครับเป็นไก่ของเฉลิมชัยนะฮะคู่ปรับของทางเต้บ้านสวนนะครับเสียเต้ค้ำให้ติงลี่นะครับเพราะเห็นว่าชนแล้วชอบนะครับลีลาดีนะครับมีเหลี่ยมเข้าได้ออกได้ นะครับหารู้ไหมว่านะครับทางส.สินชัยเห็นตีแล้วนะครับอาจจะเข้าทางนะครับส.สินชัยก็ได้นะครับแต่อาจจะอ่านถูกหรืออ่านผิดนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับขอเข้าทางติงลี่มีดีกว่าที่คิดแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ